อิงฟ้า ชาล็อตจัดเต็ม ชุดซีทรูสุดฮอตบนเวทีมิสแกรนด์ถูกใจแฟนคลับ แต่ก็เกิดคำถามจากป้าข้างบ้าน สร้างความฮือฮาให้กับวงการนางงามและโซเชียลมีเดียอีกครั้งเมื่อคู่จิ้นสุดฮอตอย่างอิงฟ้าวราหะ และชาล็อตออสตินปรากฏตัวในฐานะพิธีกรบนเวทีการประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2025 รอบชุดว่ายน้ำที่มาในลุคสุดเซ็กซี่ ด้วยชุดซีทรูสีดำสุดเย้าวน เผยความแซ่บแบบเต็มพิกัดจนเรียกเสียงชื่นชมจากเหล่าแฟนคลับที่ได้เห็นลุคสุดปังที่หาชมได้ยากของทั้งคู่ แม้จะได้รับเสียงตอบรับอย่างดีจากกลุ่มแฟนคลับ แต่ในอีกมุมหนึ่งก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์จากชาวเน็ตบางส่วนถึงความเหมาะสมของชุด ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความแตกต่างทางความคิดของคนในสังคม โดยเฉพาะกลุ่มคนรุ่นเก่าที่ไม่คุ้นชินกับแฟชั่นที่เปิดเผย และมีความกล้ามากขึ้น อย่างไรก็ตามหากพิจารณาถึงบริบทของงานชุดที่ทั้งคู่สวมใส่นั้นถือว่ามีความเหมาะสมอย่างยิ่ง เพราะเป็นค่ำคืนของการประกวดรอบชุดว่ายน้ำการเลือกชุดที่เผยสรีระ และมีความเซ็กซี่ จึงเป็นการแต่งกายที่สอดคล้องกับบรรยากาศของงานอย่างลงตัวหากทั้งคู่เลือกที่จะใส่ชุดไทย หรือชุดราตรีที่ดูมิดชิดก็คงจะดูไม่เข้ากับทีมงานอย่างแน่นอน การแต่งกายของอิงฟ้าและชาล็อตจึงเป็นอีกหนึ่งสีสันที่ช่วยสร้างความคึกคักให้กับเวที และยังเป็นการแสดงออกถึงความมั่นใจในสไตล์ของตัวเอง ซึ่งเป็นสิ่งที่แฟนคลับต่างชื่นชม และสนับสนุนการแสดงออกทางแฟชั่น จึงเป็นเรื่องของรสนิยม และความเข้าใจในบริบทของงานที่แตกต่างกันไป